สวัสดีครับ สวัสดีนะครับแฟนๆชาว YouTube ทุกท่านนะครับ ครับวันนี้ต้อมพามารีวิวนะครับรถตักล้อยางเข้าใหม่ครับ วันนี้มากับเจ้า Hitachi ครับ LX 130 นะครับ LX 130 ตัวนี้เป็นรุ่น 7 ครับ สเปคเดียวนะครับกับ L27-3 นะครับของ TCM นะครับ ตัวนี้เหมือนกันเลยครับ สเปคเดียวกันทุกอย่างนะครับ ครับตัวนี้บุ้งกีตักอยู่ที่3คิวนะครับ สเปคเข้า WA 300 นะครับของโคมัสุเลย มาดูเนื้อตัวกันเลยครับ ตัวนี้ยางติดรถนะครับ จะเป็นโตโยครับ ขนาด 20.5 ขอบ 25 ครับ มาดูเครื่องยนต์กันก่อนนะครับ ครับส่วนเครื่องยนต์นะครับ ก็จะใช้ Isuzu นะครับ เป็นรุ่น 6 HK1 นะครับ หม้อน้ำก็สวยครับ สภาพเดิมๆนะครับ เป็นรถเก่าญี่ปุ่นนะครับ ไม่เคยใช้ในไทย 6 สูบนะครับ เป็นเครื่องยนต์ 6 สูบมีเทอร์โบครับ Isuzu นะครับ 6 สูบ รุ่นเป็นรุ่น 6 HK1 นะครับ ระบบเกียร์ torque นะครับ ตัวนี้เป็นยางแบบวิ่งบนหิมะครับ ก็จะดอกก็จะละเอียดละเอียดหน่อยนะครับ มาพร้อมระบบ A-Lock ของบุ้งกีนะครับ ก็สามารถเปลี่ยนเป็นบุ้งกีหรือว่าใบดันนะครับ สามารถทำได้ง่าย ๆนะครับ ครับสภาพบุ้งกีก็ตัวนี้ก็สวยอยู่นะครับ ไซส์3คิวนะครับ ครับก็สเปคเดียวกับ L27 นะครับ รุ่น 3 นะครับ สภาพสวยครับ ระบบเลี้ยวเอวอ่อนนะครับ เอวอ่อนมีหัวเก๋งนะครับ เป็นระบบเกียร์ torque เครื่องยนต์ direct ธรรมดานะครับผม โอเคครับ สภาพภายนอกก็ประมาณนี้นะครับ มีสนิมบ้างนิดหน่อยนะครับ ก็เป็นรถที่อยู่เมืองหนาวมาก่อนนะครับ เดี๋ยวไปชมด้านบนนะครับ นำเข้านะครับจากญี่ปุ่นแท้ๆนะครับ ไม่เคยใช้ในไทยนะครับ นี่ภายในหัวเก๋งใหญ่ครับ เบาะนั่งได้2คนนะครับ เดี๋ยวเราลองทดสอบระบบเบื้องต้นกันนะครับ ระบบเกียร์ตัวนี้มี4เกียร์นะครับ เดินหน้า4ถอยหลัง4ครับ เบรกมือไฟฟ้าแล้วนะครับตัวนี้ control น้ำมันนะครับ นี่ครับ control คู่นะครับ ขับไม่ยากนะครับเนี่ยใช้แค่2ตัวนี้เลยนะครับ ระบบเลี้ยวเอวอ่อนนะครับ นี่ เดี๋ยวเราทดสอบนะครับ test เกียร์ครับปั๊มยกโอเคอยู่นะครับ นี่เกียร์นะเกียร์2นะครับผม2 3 4นะครับ โอเคเกียร์เข้าครบนะครับเบรกดีครับ อยู่ตึ๊บเลยนะครับถอยหลังครับเกียร์1ครับ2 3 4โอเคครับ เบรกดีครับ ทดสอบ ปั๊มยกอีกสักครั้งนะครับ นุ่มๆเลยครับไวด้วยครับ สไตล์ฮิตาชินะครับ พร้อมใช้งานครับบุ้งกี่3คิวนะครับพี่พินได้หาอยู่รถตักสวยๆเก่าญี่ปุ่นนะครับ ก็ทักทายกันได้ครับสอบถามเพิ่มเติมก็เบอร์โทรต้อมด้านล่าง2เบอร์นี้นะครับ095 785 9314นะครับหรือว่า087 911 8593นะครับ สนใจเครื่องจักรตัวอื่นนะครับรถตักแมคโครรถเครนนะครับมีจำหน่ายกันนะครับ ก็ฝากกดติดตามช่องไว้นะครับ ถ้ามีตัวใหม่ๆก็จะนำมารีวิวอีกนะครับ ครับถ้าชอบ LX 130 คันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ต้อมด้วยนะครับ รถตักสวยๆเก่าญี่ปุ่นนะครับ สภาพพร้อมใช้งานนะครับ ครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ ครับฝากกดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ